ครับวันนี้ผมรวิกรกับได้พาทีมงานครับมาเยี่ยมชมแปลงของ
ครับ
บอกแห้งนะครับผมบ่ได้ยิน
ครับของพ่อกำพันแก้วองศา
อ่าอยู่บ้านไหนครับ
บ้านหนองหว่าหมู่หนึ่งตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่าเป็นศูนย์ตัวแทนนะหมอ
ศูนย์แท่นของอ่าอยู่นี่ไรครับ
อ่าพื้นที่ตอนนี้ของพอกำพันนี่จักไรครับ
ประมาณไร่หนึ่งครับ
อ่าที่เฮ็ดแปลงตอนนี้คือคือเขาเอิ้นว่าแปลงหยัง
แปลงอ่าน้ำหยศ
แปลงน้ำหยดสูตร สูตรพอกำพันหรือสูตรอยู่นี่ไร
สูตรของ สูตรอยู่นี่ไรครับ
อ่าปีนี้เฮ็ดเฮ็ดครับเพิ่งเฮ็ดบ่ครับเพิ่งใดครับ
เพิ่งเฮ็ด เบิ่งมาหลายปีแล้วบ่ทันได้เฮ็ด
โอ้เพิ่งมาพิสูจน์เพิ่งมาเฮ็ด
เพิ่งมาพิสูจน์เบิ่งครับ
อ๋อวันที่นี่การะยะห่างต้นนี่เท่าไหร่ครับนี่ครับ
สี่สิบเส้นครับ
สี่สิบเซนเนาะ
ครับ
อันนี้บักพริกตอนนี้จังมือแล้วครับ
ได้สิบหามือสองอาทิตย์
สิบห้ามือสองอาทิตย์เนาะ
ครับ
อ่าทีมงานที่มาเยี่ยมชมแปลงวันนี้กาอ่าทั้งผมแนะนำตัวนะครับ
ผมคำซาสืบวงศ์ครับ
อันนี้เด้อครับ
ผม ผมบุญเกิดขึ้นสันเทียครับ
อันนี้เด้อครับ
บุญเลิศสิมนี่ครับ
บุญเลิศสิมนีอยู่บ้านไหนครับ
อยู่ที่ฐานครับ
บ้านสีฐาน
ครับผมบัติฐานน้ำกันครับ
บ้านสีฐานด้วยกันเนาะเอาฟังนะพี่นะครับอายซื้อหยัง
เอ่ออดิศักดิ์บุญสูครับ
อันนี้ซักอยูสุกอยู่บ้านไหนครับ
บ้านบ้านสีฐานครับ
บ้านสีฐานครับ ผู้เสือสีอ่าเหลืองครับแนะนำตัวนะครับ
สมยงแก้ววงศาจ้ะ
สมวงแก้ววงศาเป็นหยังครับพ่อคำพันธ์ครับ
เป็นแฟนกันเป็นแม่บ้านเพิ่นเป็นแม่บ้าน
เป็นภรรยาเพิ่นนะครับตอนนี้ อ่าเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่อ่าผู้นำเพิ่นได้พาทีมงานสีฐานนะครับนำทีมโดยพ่อคำซาสืบวงนะครับ แล้วก็ผมลาวิกรเมื่อนี้ก็ได้พาทีมงานมาพิสูจน์ครับว่าแปลงอ่าสูตรน้ำหยศหรือว่าสูตรยูนิไลนะครับ การเฮ็ดพริกน้ำหยศหรือว่าพริกถ้ำสาวนี่แหละครับระยะห่างต้นหรือคุ้มผ่านี่เป็นยังไงเดี๋ยวยังไงก็สำหรับพี่น้องผู้บ่ทันเคยปลูกนะครับ เป็นว่าพี่บุญเกิดกับบ่ทันเคยเห็นเนาะ
ครับครับครับ
อ่าพี่หยังก็
บุญเลิศครับ
พี่บุญเลิศกับบ่ทันเคยเห็นเนาะ
ครับ ผมกับบ่เคยเฮ็ดคือกัน
บ่เคยเฮ็ดมีแต่ปลูกยังไงครับปลูก
มีแต่ปลูกแบบ
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติ
ปลูกธรรมชาติสูตรเจ้าของนะครับ
เก่า
สูตรเจ้าของ
อ่าเมื่อนี้เพิ่นก็ได้มาศึกษาในเรื่องของอ่าอ่าสูตรปล่อยปุ๋ยหรือการใส่กองนะครับ หรือว่าเทคนิคการปลูกสายน้ำหยศนะครับ
ขอไล่ใบบ่ครับ
ตัวนี้ก็ได้ลองในพิสูจน์ทุกรอบนะครับ เดี๋ยวจังไดพี่น้องผู้สนใจนะครับ เบิ่งซื้ออยู่นี่ไหนแล้วนะครับ เกิดสนใจครับ
อยู่จังซี่
อยากได้ข้อมูลอยากได้เทคนิคครับติดต่อมาเบอร์คนบอกกับพันเบอร์
แต่ก่อนเดี๋ยวผมยังยังอัดอัดวิดีโออยู่เด้อ
ศูนย์แปด สองหนึ่งสามสามห้าศูนย์ห้าหนึ่งครับ
เอาทวนอีกจักรอบเลยครับ
ศูนย์แปดสองหนึ่งสามสามห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
สำหรับพี่น้องนะครับผู้สนใจ
ครับ สำหรับพี่น้องสนใจ
สำหรับพี่น้องผู้สนใจในเรื่องของการปลูกพริกครับตัวนี้ มีอยู่สองอย่างนะพอกันมันเนาะ
ครับ
อาการปลูกพริกสูตรนี้สูตรนี้อะไรคือหนึ่งครับ
ประหยัด
สบายสองครับได้เงินหลายครับ
ประหยัดต้นทุนน้ำครับ
ประหยัดต้นทุนนะครับ ตัวนี้พี่น้องอาจหลายคนอาจจะคิดว่าเออปลูกพริกสูตรนี้อาจจะใช้เงินหลายนะครับเดี๋ยวอย่างไรในเรื่องต้นทุนเทคนิคการปลูกสายตรงมาที่มือของพ่อกับพันได้ครับ ยินดีจะให้คำตอบเนาะ
ครับผม
สำหรับทีมงานอเมริกาอ่าอย่าลาพี่น้องไปก่อนเดี๋ยวจังใดกับพ่อครับ คลิปคลิปต่อไปเนาะ
ครับ
อ่าติดตามคลิปของพ่อกับพันไปครับ
เอ่อ ครับผม ครับ
อีกสองอาทิตย์เด้อครับนี่เด้อ
เอา
โอเค